สวัสดีค่ะ วันนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพาลุยสวนค่ะ ลุยมาชมนางกวักต่างๆ ที่ทางสวนมีค่ะ มีทั้งนางกวักด่างเหลือง นางกวักด่างเขียว นางกวักด่างเงิน และตัวสุดท้ายที่ทางสวนมีและสะสมเนี่ยเป็นนางกวักด่างขาว แต่เราได้มาต้นเบบีค่ะ แต่ว่าจะรอ รอคลิปจากน้องโสภิตาเฉยชัยภูมิที่จะสนับสนุนภาพเต็มฟอร์มมาให้ชมอะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ เริ่มจากกวักใบโพธิ์ด่างเงินค่ะ ที่ได้รับมาจากน้องโสภิตาค่ะ ด้านบนของเขาจะมีความด่างเป็นสีเงินเงิน ยิ่งถ้าเปียกน้ำเนี่ยหรือโดนน้ำเนี่ยความ เป็นสีเงินของเขานี่จะเป็นประกายสีเงินเป็นเกล็ดๆเลยค่ะนี่แต่ส่วนใต้ใบของเขาเนี่ยความด่างเงินหรือสีเงิน
จะไม่มี
จะเป็นด้านด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเขียวค่ะนี่ก็จะเหมือนกวักใบโพธิ์เขียวปกติอะค่ะ โดยที่กาบก้านของเขาก็จะเป็นสีเขียวเนี่ยค่ะใต้ใบก็เป็นสีเขียวเนี่ยค่ะนี่ความสวยของเขา กวักใบโพธิ์ด่างเงินนี่ทางสวนก็เพิ่งจะได้รับค่ะ เพราะว่าไม่เคยมีไม่เคยเห็นน้องโสภิตาก็บอกว่าเขาก็เป็นกวักใบโพธิ์โบราณอีกตัวหนึ่งค่ะนี่ที่น่าสะสมค่ะ นี่ทางสวนก็ ตั้งแต่มาสนใจต้นไม้ก็ได้รู้ว่ามันก็มีอีกหลายอย่างหลายตัวที่เราไม่มีค่ะนี่นี่คือความสวยงามของกวักใบโพธิ์ด่างเงินค่ะ ตามมาด้วยกวักใบโพธิ์ด่างเขียวค่ะ ทางสวนก็มีค่ะ ไหนๆก็ชอบแล้วก็พยายามจะสะสมในสิ่งที่เราพอไหวในสิ่งที่เราพอมีกำลังถึงค่ะ กวักใบโพธิ์ด่างเขียวก็จะสวย โดยที่ใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ แรกๆที่ได้มาก็จะเขียวโอ้ยมีความด่างอยู่แค่นิดๆค่ะ นี่ค่ะ ติดอยู่ตรงหูใบแค่นี้ค่ะ ทางสวนก็เอามาเพราะว่าด่างมากก็จะราคาแพง ด่างน้อยก็จะมีราคาที่ย่อมเยา ทางเราก็เลือกเอาด่างน้อยค่ะ พอเขาโตขึ้นเนี่ยความด่างของเขาก็จะชัดค่ะ นี่อย่างใบใหม่ค่ะ ก็จะสวยค่ะนี่ความสวย เพราะว่าการซื้อด่างมากส่วนหนึ่งนี่แพง อีกข้อหนึ่งก็คือโตช้าค่ะ ทางสวนเราเลือกเอาด่างน้อยค่ะ มีพื้นที่สีเขียวเยอะ เขาก็จะโตไวค่ะ นี่ เขาจะสวยค่ะ เพราะว่าความด่างของเขามีอยู่แล้วอะค่ะ อ๋อไม่ถึงก็ต้องลุ้นด่างเหมือนพวก อ๋อบอนหูช้างด่างเหลืองที่เป็นบอนลุ้นนะคะ พวกนี้ อ๋อ กวักใบโพเนี่ยความด่างมีอยู่แล้วแม้จะน้อยใบใหม่มายังไงก็ด่างค่ะ นี่ทางสวนก็เลือก เพราะว่าก็ได้ยินมาจาก ผู้ที่เขาเข้ามาสะสมก่อนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าซื้อด่างเยอะโตช้าแล้วก็แพงด้วย เพราะฉะนั้นก็เอาด่างที่ยังไงเขาก็ด่างอยู่แล้วเนี่ยเอามาเลี้ยงเอาเนี่ยค่ะ ก็เห็นผลอย่างที่ว่าค่ะนี่ประหยัดงบเนี่ยค่ะ เอาตามมาด้วยกวักใบโพธิ์ด่างเหลืองค่ะ กวักใบโพธิ์ด่างเหลืองนี่จะสวยสวยสวยมากสวยถูกใจค่ะ เพราะว่าความด่างของเขาเนี่ย ด่างเห็นชัดค่ะ เหลืองเป็นสีทองเห็นชัดค่ะ ตัดกับสีเขียวบนพื้นใบเนี่ยค่ะ เขาก็จะสวยด้วยลักษณะของเขา ความด่างของกวักใบโพธิ์ด่างเหลืองนี่เขาจะด่างลงก้านเลยค่ะนี่ก้านก้านของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะมีสีเขียวสีเหลืองเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นทุกทุกก้านค่ะนี่คือความสวยของเขา กวักใบโพธิ์ทุกตัวทุกต้นเนี่ยค่ะ การขยายพันธุ์ก็จากผู้รู้เนาะก็สอบถามข้อมูลหาข้อมูลค่ะ อย่างต้นที่ด่างมากๆ มีสีเขียวน้อยนี่จะโตช้าค่ะ อย่างต้นนี้ค่ะ ก็ก็เลี้ยงมาได้มาตั้งแต่ช่วง หน้าหน้าหนาวค่ะ ได้มาตั้งแต่ช่วงหน้าหนาว แล้วก็ความโตของเขาเนี่ย ก็ได้มาไล่ๆเลี่ยกับกลุ่มต้นโตนี่แหละค่ะ แต่ว่าเขาก็โตได้แค่นี้ค่ะนี่ เพราะว่าเขาด่างเขาด่างเยอะ สีเขียวมีน้อย เขาสังเคราะห์แสงหรือหาอาหารเนี่ย โคลอโรฟิลเขาเนี่ยมีน้อย เพราะฉะนั้นเขาก็โตช้าค่ะ เพราะว่า ความด่างของเขานี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือก จะถูกจะแพงเอากลางๆค่ะ เพราะว่า ความกลางๆของเขานี่มีสีเขียวพอประมาณด่างพอเห็น ได้สวยงาม เพราะฉะนั้น การซื้อที่ด่างไม่มาก ราคาก็ถูก การซื้อด่างเยอะราคาแพง แถมโตช้าค่ะ นี่ทางสวนเราก็จะพยายามยึดหลักนี้ค่ะ แต่บังเอิญว่าตัวนี้ ห้ามใจตัวเองไม่ไหว ตั้งแต่เล็กเขาจะสวย แล้วก็ต้นเล็กๆได้มายังไม่สูงไม่ถึงสองนิ้วอะค่ะ ตอนได้มา เพราะว่าเขาจะสวยมาก ก็ได้มาก็มาใส่ถุงอบเอาไว้ เพิ่งจะเอาออกมาจากถุงอบอะค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนวัสดุปลูกเขา พอเขาตั้งต้นได้ โดยที่ว่าปรับสภาพได้อยู่กับ สภาพอากาศนอกถุงเนี่ยค่ะ เขาก็โตเริ่มโตแล้วค่ะนี่ เริ่มเห็นชัดว่าเขาโตขึ้นจากสภาพเดิมค่ะนี่ ความสวยงามของเขากวักใบโพธิ์ด่างเหลืองค่ะ นี่ทางสวนก็พยายามเก็บพยายามสะสม แต่ว่าตัวไหนที่ ราคาแรงเกินเกินกำลังก็ก็ยังไว้ก่อน ก็รอไว้ก่อนค่ะ ก็จะหาแต่ตัวที่เราพอไหวก่อนค่ะ นี่ก็ยังมีอีกหลายตัวกวักใบโพธิ์ด่างเนี่ยที่อยากได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด่างลายหินอ่อน ไม่ว่าจะเป็นประกายทอง ไม่ว่าจะเป็น ด่างขาว ด่างขาวนี่ ก็คิดว่า จองกับน้องโสภิตาเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวคงได้ นี่ก็เป็นความสวยงามของ กวักใบโพธิ์ด่างเหลืองค่ะ และน้องเล็กของสวนที่เรามีค่ะนี่เป็นกวักใบโพธิ์ด่างขาวค่ะ ทางสวนได้มาก็เป็นต้นเบบีค่ะเพราะว่าเราก็ยึดเสมอว่าได้มาก็ต้องประหยัดงบ ด่างน้อยๆเนี่ยแต่ด่างทุกใบเราก็เอาค่ะเพราะว่าก็จะถูกกว่าด่างเยอะค่ะนี่ด่างทุกใบค่ะอย่างต้นนี้ใบนี้เขาก็จะด่างที่มุมขอบใบอันนี้ก็จะด่างที่ขอบใบ นี่ก็ขอบใบค่ะก็หวังว่าเขาจะโตขึ้นมาให้ความสวยงามที่เด่นชัดค่ะ กวักใบโพธิ์ด่างขาวค่ะนี่ก็คุยกับน้องโสภิตาอยู่น้องโสภิตาบอกว่าเดี๋ยวให้รากเขาแข็งแรงเพราะทางสวนทางสวนของน้องโสภิตาเนี่ยเขาก็เพิ่งทำการขยายพันธุ์ด้วยการโดยการยกยอดอะค่ะนี่เดี๋ยวน้องจะแบ่งให้ ไม้จากสวนเนี่ยบางต้นเราก็ไม่ได้ซื้อค่ะก็ได้จากการแลกเปลี่ยนกับ ในกลุ่มคนที่รักต้นไม้ด้วยกันค่ะก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันคุณมีเราไม่มีหรือเรามีเขาไม่มีก็แลกกันค่ะนี่ก็ มันก็เป็นทางออกที่ดีว่าให้เรามีไม้มาทำจำนวนมาขยายพันธุ์แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเสมอไปค่ะนี่ก็ใจแลกใจนี่ก็ก็ก็เป็นลักษณะนี้ค่ะมีการแลกเปลี่ยนกันสำหรับคนที่มีใจเดียวกันคือรักต้นไม้รักสีเขียวเนี่ยค่ะนี่ทางสวนเราก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเอ่อน้อง โชว์ความงามหรือขาวชัดๆจะทำคลิปติดตามการเจริญเติบโตของน้องให้ชมอีกครั้งค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปจากสวนน้องโสภิตาค่ะ เป็นคลิปที่แสดงให้เห็นว่าเมื่อเขาโตเต็มฟอร์มเนี่ยค่ะ กวักใบโพธิ์ด่างขาวจะสวยมาก กาบก้านของเขาจะเป็นสีเขียวเข้มเลยค่ะนี่ ใบก็จะเป็นสีเขียวเข้มถูกตัดด้วยสีขาว ทำให้ใบของเขาเนี่ยความขาวความด่างของเขาจะสวยมากค่ะ นี่ทางสวนก็ได้จองไว้ต้นนึง
นี่คือความสวยงามของกวักใบโพธิ์ด่างขาวค่ะ ต้นสุดท้ายที่จะให้ชมค่ะเป็นกวักใบโพธิ์โบราณอีกต้นหนึ่งที่ไม่ด่าง ไม่เอ่อไม่ใช่ด่างเขียวหรือด่างเหลืองค่ะก็เป็นกวักใบโพธิ์เขียวเนี่ยค่ะแต่ว่าเขาจะเป็นกวักใบโพธิ์ที่มีใบเล็กๆเนี่ยค่ะนี่ ไม่ใช่กวักใบโพธิ์ที่ใบใหญ่อะค่ะ ที่ได้มาได้มาจากทางใต้ทางจากนู่นพังงาค่ะเพราะว่าน้องส่งมาให้บอกว่าเป็นกวักใบโพธิ์ที่เป็นกวักใบโพธิ์โบราณที่ค่ะกวักใบโพธิ์ไม่ว่าจะเป็นกวักใบโพธิ์เขียวหรือกวักใบโพธิ์ด่างเนี่ยเราก็ชอบค่ะ ก็ล้วนเป็นไม้มงคลค่ะส่งเสริมโชคลาภไม่ว่าจะเป็นทางด้านการทำงานหรือการค้าขายค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นเสริมพลังทางบวกเราก็จัดหามาแล้วก็จัดหาไว้ค่ะนี่ก็โตช้าเหมือนกันค่ะกวักใบโพธิ์โบราณซึ่งใบเล็กๆเนี่ยค่ะ ได้มานานแล้วค่ะจาก จากน้องวาสนาที่อยู่ทางพังงาค่ะ น้องส่งมาให้บอกว่ามันเป็นกวักใบโพธิ์โบราณซึ่งเป็นใบเล็กไม่ใช่ใบใหญ่ค่ะนี่ทางสวนก็เลี้ยงมาก็นานแล้วค่ะทั้งใส่ปุ๋ยทั้งเอ่อเปลี่ยนวัสดุปลูกเพราะทางใต้นี่ ความชื้นเขาเยอะเขาปลูกด้วยจะเป็นวัสดุปลูกที่เป็นคล้ายดินเหนียวค่ะทางเราทางเราพอมาอยู่ทางเรานี่ความชื้นทางบ้านเราไม่ได้ดินเหนียวก็จะแข็งเพราะฉะนั้นเอ่อ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นวัสดุปลูกที่โปร่งค่ะนี่ก็ใช้วัสดุปลูกของสวนก็เป็นใบก้ามปูหมักผสมกับมะพร้าวสับและเพอร์ไลท์เนี่ยค่ะทางสวนใช้ค่ะนี่ก็จะใช้เหมือนกันกับเอ่ออโกนิมาค่ะ ทางสวนเรามีค่ะนี่สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ